สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ครัวบ้านนิชานันท์ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเจียวเราเรียกว่าเจียววิธีการเจียวน้ำมันหมูให้ดูนะคะ ในกระทะของเรานี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อขาวก็คือเรียกว่าน้ำมันค่ะ นะคะ วิธีการทำน้ำมันนะคะ เวลาเราซื้อมานะคะ น้ำมันก็จะเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวอธิบายให้ดูสักนิดนะคะ เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะทำความสะอาดให้ดีนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเจียว ไฟกลางนะคะ ดูนะคะวิธีการเจียว เราจะได้น้ำมันหมูที่อร่อยมากเวลาทำกับข้าวนะคะ นี่เราเรียกว่าเนื้อขาว และเวลาเจียวเสร็จแล้วเราก็จะเรียกว่าเนื้อขาวของหมู และเวลาเจียวน้ำมันเนี่ยเอาน้ำมันออกจากเนื้อขาวเนี่ยเราก็จะเรียกว่าน้ำมันหมูนะคะ นะคะ หั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้นะคะ ไม่ยากค่ะ เราก็จะได้น้ำมันที่ดีแล้วก็กินแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เจียวเวลาไปผ่านความร้อนเนี่ยก็จะต้องอยู่ในระดับไฟกลางๆนะคะ ไม่แรงมากนะคะ เดี๋ยวดูให้เขาน้ำมันออกมาก่อนนะคะ สักครู่นะคะ เราก็จะเจียวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำมันเขาจะออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนน้ำมันออกมานะคะ จะขาวใสสวยนะคะ เวลาเจียวนี่ข้อสำคัญก็คือว่าอย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ ถ้าไฟแรงแล้วน้ำมันเราจะไม่สวยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ นี่ค่ะ เวลาหั่นนะคะ ดูชัดๆนะคะ หั่นออกมานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ลงไปในนี้แหละค่ะ ใส่เพิ่มลงไปนะคะ ให้เขาได้รับความร้อนนะคะ แล้วน้ำมันก็นี่น้ำมันก็เริ่มออกมานะคะ เดี๋ยวหาผ้ามาจับสักนิด มาแล้วค่ะผ้ามาจับหูกระทะสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันร้อน นะคะ นี่ค่ะน้ำมันเริ่มออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มืดไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวต้องให้แสงสว่างนิดนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นะคะ น้ำมันเริ่มออกมาแล้วนะคะ วิธีการเจียวก็ไม่ยากค่ะนะคะ หมูนี่ต้องทำความสะอาดดีๆนะคะ ขั้นแรกที่ซื้อมานะคะ แล้วก็ซื้อเอาเนื้อขาวที่หนาๆนิดนึงเราจะได้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ เวลาเจียวนี่เราก็จะใส่เขาเรียกว่า ใส่ ใส่เกลือไปสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เกลือสัก1ช้อนชาหรือว่าครึ่งช้อนชาก็ได้ นี่ค่ะน้ำมันเริ่มออกมาแล้วเห็นไหมคะ ตอนนี้เวลาเจียวแล้วเนี่ย พอเจียวน้ำมันออกมาหมดแล้วนะคะเอาไฟไม่สว่างแล้วค่ะ <laughs> เอามาแล้วค่ะสว่าง เวลาน้ำมันออกมาแล้วนะคะอันนี้เราก็จะเรียกว่า อะไรนะ น้ำมันหมูน้ำมันออกมาแล้วตอนนี้กากที่อยู่เนี่ยเราก็จะเรียกว่ากากหมูค่ะ เห็นไหมคะขั้นตอนมันหลายมันมีวิธีการเขาว่ามีชื่อหลายชื่อนะคะ หนึ่งน้ำมันเนื้อขาวนี่แหละค่ะเราเรียกว่าน้ำมัน เวลาเราไปซื้อก็เราก็บอกซื้อเนื้อขาวเพื่อจะมาเจียวน้ำมันหมูนะคะ1 กิโลก็80 บาทค่ะนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันครึ่งกิโลนะคะ จากนั้นเราก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็ดูขั้นตอนที่เมื่อกี้เราอธิบายไปค่ะนะคะ จากนั้นเราก็มาผ่านความร้อนใส่กระทะนะคะเพื่อจะให้น้ำมันเนี่ยเคี่ยวไปให้น้ำมันออกมาค่ะ นะคะนี่น้ำมันเริ่มออกมาแล้วไหมคะนี่ค่ะวันนี้หมูดีนะคะ วันนี้หมูมาจากนครปฐมค่ะ หมูดีมากเลยค่ะ สดใหม่ค่ะ นี่ค่ะนะคะน้ำมันเริ่มออกมาแล้วเห็นไหมจะเห็นว่าเต็มกระทะ แห้งๆอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูกากหมูที่เราเขาเรียกว่าที่เจียวน้ำมันออกมาแล้ว เวลาเราเก็บน้ำมันไว้นะคะ เก็บน้ำมันไว้ใช้งานเนี่ยหรือว่าใช้ทำกับข้าวนี่นะคะเราจะต้องใส่หม้อไว้ปิดให้มิดชิดนะคะ น้ำมันนี่ก็จะเจียวไว้หลายวันมืดอีกแล้วค่ะไฟไม่มาค่ะ <laughs> สว่างแล้วค่ะเวลาน้ำมันเนี่ยเก็บเอาไว้หลายวันก็ไม่ดีนะคะสัก3 วัน 3-4 วัน นะคะมันจะมีกลิ่นแต่ว่าถ้าเราจะทำกับข้าวให้อร่อยนะคะเราต้องเจียวใหม่ๆอย่างเงี้ยแหละค่ะถึงจะอร่อย เห็นไหมคะเริ่มเลย ขณะนี้เราใช้เวลาไปประมาณสัก5 นาทีนะคะน้ำมันก็จะออกมาค่ะนะคะอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะให้ดูตอน น้ำมันเขาออกมาจากเนื้อเนี่ยหมดแล้วนะคะจะให้ดูกากเราเรียกว่ากากหมู นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้เราจะเรียกว่ากากหมู ถามว่ากากหมูเอาไปทำอะไรได้ทำได้หลายอย่างนะคะ ผัดพริกกากหมูแล้วก็ไปทำเขาเรียกว่า ผัดกะปิค่ะ <laughs> อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะกากหมูใหม่ๆอย่างเงี้ยอร่อยค่ะเดี๋ยวติดตามเราต่อไปนะคะว่าเราจะทำอะไรกับกากหมูนี้นะคะ ติดตามครัวบ้านนิชานันท์นะคะครัวบ้านๆของเรานะคะมีอาหารแบบ ไม่เหมือนช่องไหนนะคะ อาหารแบบบ้านๆเราล่ะค่ะเราทำยังไงเราก็ถ่ายทำอย่างนั้นแหละค่ะนะคะกินรสยังไงนะคะก็มีเอกลักษณ์นะคะเอกลักษณ์ประจำช่องค่ะ <laughs> นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมเริ่มจะแห้งแล้วค่ะนี่ค่ะโชว์ค่ะ เราเรียกว่าวิธีการเจียวน้ำมันหมูค่ะ เทปนี้นะคะเราเรียกว่าวิธีการเจียวน้ำมันหมู นี่แล้วค่ะเริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้ว เริ่มจะใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเตรียมมาโชว์นิดนึง ผัดพริกกากหมูนี่ก็อร่อยนะคะคุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะในครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ผัดใหม่ๆนะคะถึงจะอร่อยค่ะ เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะวันนี้เทปนี้เราจะใช้เวลาสักประมาณเกิน10 นาทีนะคะเพื่อจะให้เห็นว่ากากหมูเวลาเราเอาน้ำมันออกแล้วมันจะมีเป็นสีอะไรนะคะ ให้ดูนะคะดูไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าดูไม่ชัดเจนก็กลับไปดูใหม่ได้นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะน้ำมันเริ่มออกมาแล้วคือหมูที่ดีนะคะหมูเนื้อขาวเนี่ยที่ดีนะคะเวลาเจียวน้ำมันเนี่ยค่ะเราต้องซื้อเนื้อหนาๆนิดนึงนะคะ ต้องไปเลือกเอานะคะ ต้องมีวิธีการดูด้วยนะคะว่า เนื้อขาวเนี่ยจะเลือกแบบไหน นะเราก็พยายามเลือกเอาที่หนาๆแล้วก็เป็นชั้นนะคะ มันถึงจะมีน้ำมันเยอะค่ะเทคนิคนะคะการเลือกซื้อหมู มาเจียวน้ำมันนะคะ พูดได้เยอะค่ะ <laughs> น้ำมันหมูนี่ก็ <laughs> พูดได้หนึ่งหน้า A4 แล้วค่ะ <laughs> นะคะ ไม่ค่อยมีช่องไหนก็ทำให้ดูนะคะมีแต่ช่องนี้แหละค่ะติดตามเราไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะเริ่มแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าเวลาเราเจียวน้ำมันออกมาเนี่ยเนื้อขาวของเราเนี่ยนะคะ เราเรียกว่ากากหมูค่ะเห็นไหมคะก็จะออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ คือเวลาเราไปทำไอ้เขาเรียกว่าผัดพริกกากหมูเนี่ยเราก็ต้องเอาที่มันไม่ค่อยน้ำตาลเยอะมากเท่าไหร่นะคะสีทองทองอะค่ะ นะคะถึงจะสวยเห็นไหมคะน้ำมันเราก็ขาวสวย อย่าใช้ไฟแรงแล้วกันค่ะเอาประมาณนี้ก่อนนะคะเราจะดับไฟนะคะ เพื่อให้ดูน้ำมันของเราชัดๆตอนนี้เราจะเน้นไปที่น้ำมันนะคะส่วนกากหมูเราก็จะแวะมาคุยบ้างนะคะนี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะเก็บกากหมูของเราเนี่ยแหละค่ะเอาไว้ไปทำอย่างอื่นนะคะใส่หม้อเอาไว้นะคะ แล้วปิดให้มิดชิดนะคะมันจะได้คงความกรอบนะคะ ผัดพริกอร่อยนะคะ ตามไปดูนะคะ <laughs> สำเร็จแล้วค่ะตอนนี้น้ำมันในกระทะเราก็จะไปใส่หม้อเก็บเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ใส่หม้อให้ดูนะคะว่าวิธีการเก็บน้ำมันยังไงนะคะ เปลี่ยนที่นิดนะคะ เปลี่ยนที่นิดหนึ่งละค่ะเราก็จะเทน้ำมันนี่นะคะ เทน้ำมันค่ะ เทน้ำมันของเรานี่นะคะ ใส่หม้อเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะคือหม้อเขียวของเรานะคะ นี่ค่ะใส่ลงไปค่ะ นะคะ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะเก็บเอาไว้ค่ะเอาไว้ใช้วันต่อไปนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นกากหมูนะคะไฟไม่มาอีกแล้ว วันนี้ฟ้ามืดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะกากหมูแล้วก็จะแยกไว้หม้อหนึ่งน้ำมันเราก็จะแยกไว้หม้อหนึ่ง นะคะสำหรับวันนี้ การเจียวน้ำมันหมูนะคะของเราก็ทำให้ดูนะคะ ทำให้ดูแล้วค่ะ นะคะต้องยืนค่ะ <laughs> ต้องยืนค่ะอันนี้ก็คือน้ำมันของเรานะคะยืนนิดนึงนั่งนิดนึงเพื่อให้ไฟสว่างนะคะนี่ค่ะน้ำมันของเรานะคะ โชว์ค่ะอันนี้ก็จะเป็นกากหมูนะคะซึ่งเอาไว้ทำอย่างอื่นได้นะคะตามไปดูนะคะว่าเราจะทำอะไรกับกากหมูวันนี้สวัสดีค่ะและพบกันนะคะครั้งต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์แชร์นะคะแล้วก็ติดตามด้วยนะคะ ไลค์แชร์ติดตามเราด้วยนะคะโชว์กากหมูนิดนะคะ ไลค์แชร์ให้เราด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามค่ะ ติดตามเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกันนะคะโชว์ค่ะโชว์ สวัสดีค่ะ